สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับพาแฟนเที่ยวทรายแก้วบีชรีสอร์ทจังหวัดระยองครับซึ่งเราเดินทางนะครับด้วยรถยนต์นะครับแล้วเราก็ไปจอดที่ท่าเทียบเรือนะครับทางทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับจะมีท่าเรืออ่าวพร้าวนะครับให้เราสามารถที่จะเข้าไปนั่งรอนะครับขึ้นเรือได้เลยนะครับซึ่งนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ หากเราเป็นลูกค้าของทางหาดทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับจากนั้นนะครับจะมีรถนะครับรับเรานะครับเพื่อไปขึ้นเรือนะครับ วันนี้ลมแรงนิดหน่อยครับ ก็เมื่อเดินทางมาถึงที่โรงแรมนะครับ ก็จะมีพนักงานต้อนรับนะครับ นี่เลยครับมายืนไหว้ต้อนรับนะครับ แล้วก็จะมี welcome drink นะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นลำไยหรือว่าเป็นมะตูมนะครับ หลังจากเราเช็คอินนะครับได้ห้องพักนะครับ ก็จะมีรถนะครับที่เป็นเหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีรถพ่วงนะครับ พาเราไปส่งที่พัก นี่เราก็ไปดูห้องพักกันนะครับ วันนี้เราได้ห้องที่ 608 นะครับ เลขสวยด้วยลงท้ายด้วยเลข 8 เราชอบมากเลยนะครับ นี่แฟนเราก็เดินสำรวจห้องนะครับ ก็ในห้องนะครับก็จะสะอาดสะอาดตามากเลยนะครับ ตกแต่งด้วยแสงไฟนะครับที่ดูแล้วสว่างตานะครับ แล้วก็ให้บรรยากาศผ่อนคลายบรรยากาศ relax นะครับ ในห้องน้ำจะมีห้องน้ำแยกนะครับ เป็นฝั่งของชักโครกนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งอาบน้ำนะครับ ซึ่งฝั่งอาบน้ำเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีเพดานด้วยนะครับ เป็นเพดานฝ้าทะลุแสงเข้านะครับ ก็เรียกได้ว่าโรแมนติกอีกแบบนะครับ นี่ผมก็พาแฟนออกมาเดินชมทะเลครับ ด้านหลังที่พักนะครับ ก็เป็นวิวทะเลสวยงามเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นวิวห้องอาหารนะครับให้บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ นั่งทานอาหารไปนะครับ สายตานะครับทอดดูวิวทะเลสีฟ้าสวยๆและหาดทรายขาวๆตามชื่อหาดทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับ นอกจากนั้นนะครับบริเวณนี้ตอนกลางคืนนะครับยังมีเป็นคลับนะครับแล้วก็เป็นเปิดเพลงเบาๆ มีค็อกเทลจำหน่าย มีเครื่องดื่มเย็นๆ ให้เราสามารถสั่งมาดื่มได้ในตอนกลางคืนด้วย นั่งพูดคุยกันไปกับแฟนนะครับหรือว่ากับครอบครัวสุดแสนโรแมนติกเลยทีเดียว มาดูมุมถ่ายรูปมหาชนกันบ้างครับ บริเวณนี้ก็เป็นกำแพงนะครับที่ตกแต่งด้วยลวดลายนะครับ สีสันสดใสนะครับให้ใช้เป็นฉากเป็น backdrop ถ่ายรูปได้นะครับ นอกจากนั้นยังมีบริเวณหน้าหาดนะครับที่มีเรือนะครับ ตั้งเป็น prop ให้ครับถ่ายรูปสวยๆหล่อๆได้เลยนะครับ ส่วนแฟนท่านใดนะครับ หรือว่าท่านที่มากับแฟนแล้วแฟนชอบถ่ายรูปนะครับ แบบมุมนั่งเก้าอี้ถ่ายนี่ครับก็ถ่ายได้เลยแบบนี้ครับเหมือนแฟนผมนี่ครับหรือจะมุมแบบทัวร์จีนนะครับ นั่งหันหลังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สายตาเอียงข้างๆนิดๆมองทะเลนะครับ ก็มุมนี้ก็สามารถเลือกได้เลยทีเดียวนะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับ เดินทางมาถึงหาดทรายแก้วบีชรีสอร์ทหรือว่าเกาะเสม็ดทั้งทีนะครับ อย่าลืมนะครับไปดูควงกระบองไฟนะครับ ซึ่งจัดอยู่ที่ร้านอาหาร ซึ่งเราก็เลือกทานอาหารที่ร้านพลอยทะเลนะครับ ก็เป็นร้านที่อาหารอร่อยนะครับ รสชาติดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตอนกลางคืนก็สามารถที่จะเดินเล่นบริเวณชายหาดนะครับ เดินเล่นกับแฟนนะครับ เดินเล่นกับครอบครัวพูดคุยกันไปนะครับ อากาศเย็นๆ ลมเย็นๆนะครับ เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งนะครับ โคตรโรแมนติกเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ หาดทรายแก้วบีชรีสอร์ทจังหวัดระยอง ถ้าคุณไม่ได้ไปแล้วคุณจะพลาดครับ